สะพานไม้ ดานเจดีย์ นาทีสามประสบ มรดกทุ่งใหญ่ ไทยกะเหรี่ยงรามัน สารพันธรรมชาติ อภิวาทหลวงพ่ออุตตมะ เมืองสังขละชายแดน สุดแคว้นตะวันตก ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สังขละบุรี FM 94.25 เมกะเฮิรตซ์และ AM 810 กิโลเฮิรตซ์ เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมไทย
ชีวิตดีๆที่ชายแดนใต้ รายการสาระและบันเทิงที่จะบอกเล่าเรื่องราวและความเคลื่อนไหวในดินแดนพื้นถิ่นปลายด้ามขวานไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสังขละบุรี FM 94.25 เมกะเฮิรตซ์ขอเสนอรายการ ใต้สันติสุข
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใต้สันติสุข ผมทิติพงษ์รุ่งเรือง รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ พร้อมด้วยทีมรายการใต้สันติสุขที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอสังขละบุรี ออกอากาศระบบ FM ความถี่ 94.25 เมกะเฮิรตซ์ รายการใต้สันติสุขจะบอกเล่าข่าวและประเด็นที่น่าสนใจของคนภาคใต้ เริ่มที่ข่าวแรกกันเลยครับในอำเภอลงพื้นที่ให้กำลังใจชุดชรบ.อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสครับ นายสุปิยัน แดเมาะเลง ในอำเภอสุไหงโกลก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลปาเซมัต ตำบลปูโยะ และตำบลมูโนะ โดยมีปลัดอำเภองานป้องกัน และสมาชิกอส.ร่วมลงพื้นที่ด้วย การตรวจเยี่ยมครั้งนี้ มุ่งเน้นการพบปะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่ทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ รวมถึงพูดคุยเพื่อรับทราบปัญหาและข้อจำกัดต่างๆ ที่ชุดชรบ.ต้องเผชิญในระหว่างการปฏิบัติงานครับ เพื่อนำข้อมูลไปวางแผนปรับปรุง และพัฒนาการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในอำเภอสุไหงโกลกกล่าวเน้นย้ำว่าเจ้าหน้าที่ชรบ.เป็นกำลังสำคัญที่ทำงานใกล้ชิดกับชุมชนมากที่สุด มีบทบาทหลักในการช่วยดูแลความสงบป้องกันเหตุร้าย และสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนในพื้นที่ จึงขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง มีสติและไม่ประมาท พร้อมขอบคุณทุกความทุ่มเทในการทำงานเพื่อชุมชนครับยังคงอยู่กับจังหวัดนราธิวาสครับ ร้อยเอกธนพลนำกำลังพลข้ามแดน ช่วยผู้ประสบอุทกภัยรัฐกันตันที่ประเทศมาเลเซียครับ ร้อยเอกธนพลพันโพธผู้บังคับกองร้อยป้องกันชายแดนที่ 5 นำกำลังพลจากหน่วยร้อยปชดที่ 5 บก.ควบคุมสุริโยไทย ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวสยามที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม ร้อยเอกธนพลเปิดเผยว่า ก่อนลงพื้นที่ได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับผู้นำชุมชนท้องถิ่นและคณะสงฆ์เพื่อคัดกรองผู้ประสบภัยและอำนวยความสะดวกในการนำทางโดยครั้งนี้ได้จัดเตรียมถุงยังชีพจำนวน 77 ชุดประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีพคณะเจ้าหน้าที่ได้กระจายการช่วยเหลือไป 2 จุดได้แก่วัดปราจายารามบ้านกุลิมวากับบารูและพื้นที่บ้านยูนยูบากาดารัตตุมปัดเพื่อให้ความช่วยเหลือครอบคลุมทุกครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนนอกจากการมอบถุงยังชีพแล้วเจ้าหน้าที่ยังให้คำแนะนำด้านสุขอนามัยและการป้องกันโรคที่มักเกิดในช่วงน้ำท่วมเพื่อช่วยลดความเสี่ยงด้านสุขภาพของประชาชนโดยการลงพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสิ่งของบรรเทาทุกข์ถูกส่งมอบครบถ้วนทำให้สภาพความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยดีขึ้นในเบื้องต้นและช่วยแบ่งเบาความเดือดร้อนด้านอาหารและของใช้จำเป็นได้อย่างชัดเจนครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับกลับมาติดตามต่อในช่วงหน้ากับรายการใต้สันติสุขครับ
แค่ 3 ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง 94,000 ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ 30,000 ล้านบาท ทุก 1 ชั่วโมง เราเสียเงินกว่า 3.4 ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียนแม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียวทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ
ภัยใกล้ตัวอย่าประมาท
ในช่วงน้ำท่วม เร่งอพยพตามแผน ระวังไฟฟ้าและสัตว์มีพิษ
เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวระวังภัยจากหมอกหนา
อันตรายทางถนนมีสูง ขับรถช้า เปิดไฟหน้าและทิ้งระยะห่าง
เมื่อภัยผ่านพ้นอย่าแค่ซ่อมแต่ต้องฟื้นฟูให้ดีกว่าเดิม
สร้างบ้านเรือนและชุมชนให้เข้มแข็ง ปลอดภัยและยั่งยืนกว่าที่เคย รู้ทันทุกภัยเตรียมพร้อมรับมือ
รู้ทันทุกภัยเตรียมพร้อมรับมือ เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
เราจะผ่านพ้นไปด้วยกัน
น้อยเดี๋ยวนี้อากาศบ้านเราฝุ่นมันเยอะเนอะฝุ่นติ้วๆเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียก PM 2.5 นะสิมันเล็กจนตาเรามองไม่เห็น ถ้าเพอสูดเข้าไป มันเข้าไปถึงปอดถึงหัวใจเลยนะสำลี
ถ้าแกแล้วสูดเข้าไปไม่เป็นไรมั่ง
พูดตรงๆคนแก่เด็กๆยิ่งต้องระวัง ถ้าเห็นฝุ่นเยอะอย่าออกไปนอกบ้านถ้าไม่จำเป็น แต่ถ้าออกอย่าลืมใส่แมสทุกครั้งนะสำลี
ถ้ารู้เรื่องแล้วเนี่ย
เราต้องช่วยการลดการเผา จะได้มีอากาศดีๆให้ใจโล่งๆกันนะ เข้าใจรู้ภัยรับมือได้
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการใต้สันติสุขครับที่กองบังคับการอาสารักษาดินแดนจังหวัดปัตตานีการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยยังคงเดินหน้าอย่างเข้มข้นโดยภายใต้การอำนวยการของนายกองเอกพาตีมอสดียามูผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดปัตตานีได้มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจำนวนมากเพื่อสนับสนุนการบรรเทาความเดือดร้อนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตั้งแต่เช้าวันที่ 7 ธันวาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ได้ส่งมอบภารกิจให้หน่วยปฏิบัติการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยได้ระดมสมาชิกอส.จาก 12 กองร้อย รวมกว่า 250 นาย เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ ตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2568 เป็นต้นมาครับ และจะดำเนินการช่วยเหลือจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติกำลังพลอส.ที่ลงพื้นที่ได้ร่วมกันทำความสะอาดภายในอาคารเรียนและบริเวณโดยรอบโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย 2 ตำบล บ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพื่อให้สถานศึกษาและชุมชนสามารถกลับมาใช้งานได้ในเร็วที่สุดครับการลงพื้นที่ครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยทุกภาคส่วนยังคงร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยให้กลับคืนสู่สภาพเดิมโดยเร็วที่สุดครับยังคงอยู่กับจังหวัดปัตตานีครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15 เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันวีระไทยเพื่อแสดงความระลึกถึงคุณงามความดีและความกล้าหาญของผู้ที่เสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินครับเมื่อวันที่ 8 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกาได้มีพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันวีระไทยประจำปี 2568 ที่อนุสาวรีย์พันเอกขุนอิงคยุทธบริหารภายในค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีบรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบสำรวมและเปี่ยมด้วยความหมายเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของผู้กล้าที่เสียสละเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยครับพิธีครั้งนี้มีผู้แทนจากหลายหน่วยงานทั้งฝ่ายทหารตำรวจและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงนับเป็นการแสดงพลังแห่งความเคารพต่อวีรชนผู้ล่วงลับและย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของภารกิจรักษาความมั่นคงของชาติที่ดำเนินสืบต่อกันมา กิจกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีโดยจัดครบทั้งพิธีทางศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามสะท้อนวิถีสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่ชายแดนภาคใต้อย่างงดงามครับตั้งแต่การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญตักบาตรพระสงฆ์การวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ไปจนถึงพิธีทางศาสนาอิสลามที่จัดขึ้นณศาสนกิจอิสลามสถานเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้กล้าที่ล่วงลับวันวีระไทยถือเป็นวันสำคัญที่ตั้งขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติทหารตำรวจและประชาชนผู้เสียสละชีวิตเพื่อความสงบของแผ่นดินไทยครับนอกจากจะเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์และการต่อสู้ในอดีตยังคงเป็นการส่งต่อเรื่องราวความกล้าหาญสู่คนรุ่นใหม่ให้ตระหนักถึงคุณค่าของหน้าที่ความรับผิดชอบและความสามัคคีการปกป้องชาติในท้ายที่สุดวันวีระไทยจึงไม่ใช่เพียงพิธีกรรมแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าความสงบสุขที่คนไทยได้รับในวันนี้เกิดจากผู้ที่ยืนหยัดในวันที่ยากที่สุดและเป็นมรดกทางคุณค่าที่คนไทยทุกคนควรร่วมกันสืบสานให้คงอยู่ต่อไปครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ปัญหายาเสพติดไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียวแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนวันนี้หน่วยงานรัฐและภาคีเครือข่ายทั่วประเทศเดินหน้ารณรงค์ให้ความรู้และสกัดกั้นยาเสพติดอย่างเข้มข้นทั้งออนไลน์และภาคสนามเข้าถึงทุกชุมชนทุกวัยทุกพื้นที่เรามีช่องทางแจ้งเบาะแสง่ายและรวดเร็วเพื่อให้ประชาชนร่วมปกป้องครอบครัวและสร้างสังคมที่ปลอดภัยไปด้วยกันรู้ทันป้องกันแจ้งเตือนหยุดยาเสพติดเพื่ออนาคตของเราครับ
ใครกำลังมองหาวิธีเก็บเงินเพื่อเป็นหลักประกันชีวิตตอนไม่มีเรี่ยวแรงทำงานฟังทางนี้ กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช เป็นกองทุนส่งเสริมการวางแผนออมเงินในระยะยาวของคนประกอบอาชีพอิสระ วัยทำงาน นักเรียนที่มีอายุ 15-60 ปี ที่ไม่เป็นสมาชิกกบขหรือผู้ประกันตนทำหน้าที่คล้ายกองทุนชราภาพในระบบประกันสังคม สร้างความมั่นคงทางการเงินให้สมาชิก เลือกออมได้ตามความสมัครใจ ได้รับเงินสมทบจากรัฐ 50-100% ทุกเดือนตามช่วงอายุ อายุครบ 60 ปี จะได้รับเงินบำนาญเป็นรายเดือน สมัครผ่านแอปกอช หรือด้วยตนเองได้ที่อำเภอ คลังจังหวัด สถาบันการเงินชุมชน ธนาคารออมสิน กรุงไทย ธอส ธกส หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้ คุณออม รัฐช่วยออม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการใต้สันติสุขครับหน่วยทหารช่างกองทัพภาคที่ 4 เร่งฟื้นฟูพื้นที่หาดใหญ่หลังน้ำลดครับหลังสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเริ่มคลี่คลายลงศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 ได้เร่งลงพื้นที่ฟื้นฟูความเสียหายอย่างต่อเนื่องโดยจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากหลายหน่วยเพื่อช่วยคืนสภาพเมืองและความเป็นอยู่ของประชาชนให้กลับมาใกล้เคียงปกติโดยเร็วที่สุดกำลังหลักจากกองพันทหารช่างที่ 15 กองพลทหารราบที่ 15 ได้กระจายกำลังเข้าทำความสะอาดถนนสายสำคัญที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นถนนชนทาราถนนสุประสานรังสรรค์และถนนเลียบคลองเตยเน้นกำจัดโคลนตมและสิ่งสกปรกที่ปกคลุมพื้นผิวถนนเพื่อเร่งเปิดเส้นทางให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติอีกครั้งครับในเวลาเดียวกันกองพันทหารช่างที่ 402 จากกองพลพัฒนาที่ 4 ได้นำกำลังพลและเครื่องจักรกลหนักเข้าดำเนินการฟื้นฟูบนถนนคลองเรียนและถนนเพชรเกษมซึ่งเป็นอีก2เส้นทางที่ได้รับผลกระทบอย่างมากโดยมุ่งเน้นการเก็บกวาดโคลนตมสิ่งปฏิกูลรวมถึงการจัดระเบียบเส้นทางเพื่อให้การจราจรกลับมาไหลลื่นและปลอดภัยสำหรับประชาชนทุกคนครับภารกิจฟื้นฟูครั้งนี้สะท้อนถึงความพร้อมของกองทัพบกและกองทัพภาคที่ 4 ในการสนับสนุนประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติด้วยการระดมสรรพกำลังเข้าช่วยเหลือทั้งด้านการกู้ภัยและหลังเกิดเหตุและจะปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องจนกว่าสภาพพื้นที่และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจะกลับคืนสู่ความปกติอย่างสมบูรณ์ครับจังหวัดยะลาประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการพัฒนาสะพานระบบระบายน้ำครับวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ที่มัสยิดรียาดอตุนมุมินีนนิบงบารูหมู่ 7 ตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาครับมีการประชุมเพื่อมีการส่วนร่วมของประชาชนในโครงการพัฒนาสะพานและระบบระบายน้ำบนทางหลวงหมายเลข 4082 ช่วงยะลาโตปาเกะระหว่างกิโลเมตรที่ 1+010 ถึงกิโลเมตรที่ 2+170 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานรัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ร่วมรับฟังและแสดงความคิดเห็นอย่างคึกคักผู้อำนวยการแขวงทางหลวงยะลาเปิดเผยว่าโครงการนี้เป็นความร่วมมือจากกรมทางหลวงผ่านสำนักงานทางหลวงที่ 18 มีเป้าหมายหลักเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำในช่วงฤดูฝนโดยจะมีการออกแบบและก่อสร้างระบบระบายน้ำด้านข้างใหม่ทั้งหมดรวมถึงการปรับปรุงทางเท้าและผิวจราจรบางจุดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำและสร้างความปลอดภัยแก่ผู้ใช้เส้นทางในการประชุมครั้งนี้ให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้อยู่อาศัยผู้ประกอบการรวมถึงผู้ใช้เส้นทางเป็นประจำเพื่อให้โครงการพัฒนาต่างๆสอดคล้องกับการต้องการจริงของพื้นที่และลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อชุมชนโดยรอบครับคาดว่าเมื่อโครงการแล้วเสร็จจะช่วยยกระดับระบบคมนาคมในตำบลสเตงนอกให้มีความสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้นลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุในช่วงน้ำหลากรวมทั้งช่วยป้องกันปัญหาความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของพื้นที่และสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดยะลาในระยะยาวครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการใต้สันติสุขครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาแต่ต้นรายการสำหรับวันนี้รายการใต้สันติสุขก็หมดเวลาลงแล้วผมทิติพงษ์รุ่งเรืองพร้อมด้วยทีมรายการจากสวท.สังขละบุรีต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
เสียงแผ่วสายลมพัดแผ่นดินไหว ฟ้ามนในใจคนไทยทั้งลา วันที่24 ตุลาน้ำตา รินรดแผ่นดิน แม่ของแผ่นดินสิ้นแล้วองค์พระแม่หลวง หัวใจทั้งปวงสะท้อนสะเทือนสะท้านไว้ เคยทอดพระเนตรประชา ด้วยรักอาทรไม่ไกล วันนี้เหลือเพียงดวงใจ รำพันถึงพระองค์ น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย เมื่อฟ้าได้เรียกแม่ กลับสู่สรวงสวรรค์ ดังดอกไม้ร่วงในสวนหลวงแต่พระเมตตายังหอมกรุ่นกลางใจ แม่สิริกิติ์ผู้ทรงพระคุณล้นฟ้า ลูกทุกคนจะรักษา พระราชปณิธานไว้ แม้แม่ลาลับไป รักแม่ไม่เคยเลือนหาย ทุกพื้นป่าทุ่งนาภูผาและสายน้ำ ยังพร่ำเอ่ยน้ำพระแม่ของแผ่นดิน เสียงสวดแผ่วเบาในราตรีสิ้นขอทรงเสด็จสู่สวรรค์นิพพาน น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย เมื่อฟ้าได้เรียกแม่ กลับสู่สวงสวรรค์ ดังดอกไม้ร่วงในสวนหลวงแต่พระเมตตายังหอมกรุ่นกลางใจ แม่สิริกิติ์ผู้ทรงพระคุณล้นฟ้า ลูกทุกคนจะรักษา พระราชปณิธานไว้ แม้แม่ลาลับไป รักแม่ไม่เคยเลือนหาย น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย หัวใจทุกดวงก้มกราบไหว้ ขอจารึกพระนามไว้กลางใจคนไทย